สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 15 กันยายน 67 ค่ะ พี่น้อง มื้ออื่นก็จะเป็นวันหวยออกนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวก็อยากฝากพี่ฝากน้องเฮามาในตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาอาจารย์ลุงส่งนะคะ พี่น้อง ลุงส่งส่งตัวเลขแนวทางมาแล้วค่ะ พี่น้อง แต่ก่อนอื่นเนาะ ซ้อเขียวว่าจะพาพี่น้องไปตามเรื่องราวของการทำห่อหมกค่ะพี่น้อง ห่อหมกใส่บุญข้าวสากนะคะพี่น้อง บุญข้าวสากเอาไว้เฮ็ดเป็นประเพณีไทยเฮาเนาะพี่น้อง ให้แก่เปรตสัมภเวสี ผีสัญจร ผีร่อนเร่ ผีพ่อผีไฮ่ผีนา ผีพ่อผีแม่เฮาเนาะ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะพี่น้อง บุญกุศลผลบุญนี้ก็จะนำสู่พี่น้องเฮายามล้มหายตายจากไปแล้วนะคะ เฮาผู้ตายไปเฮ็ดไป เฮาก็สิได้ไปรับผลบุญกุศลนั่นนะคะพี่น้อง อย่าให้เป็นตาบาป อย่าให้เป็นความที่ว่าตายไปแล้วบ่ได้กินบ่ได้อยาก อย่าให้ไปเลียใบตองคือเขาว่าเนาะพี่น้อง ความเป็นจริงก็มีให้เห็น อันใดก็มีให้เห็นค่ะพี่น้อง เฮาก็พยายามอย่าให้มันคือเพิ่น เฮาฟ้าวเฮ็ด มีชีวิตอยู่ให้ฟ้าวเฮ็ด รู้แต่มื้อเกิดมื้อตายบ่รู้ค่ะพี่น้อง แต่บุญกุศลเฮ็ดได้ บ่จำเป็นต้องให้ไผมาบอกนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาแนะนำนะคะ ถ้ามีจิตใจสำนึกที่ดี อยากจะเฮ็ดอยากจะทำ ทำเลยนะคะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาชี้แนะแนวทางก็ได้นะคะพี่น้อง ทุกสิ่งอย่างการบุญกุศลนี้อยู่ที่ใต้จิตสำนึกของแต่ละบุคคลอยู่แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าประเพณีแต่ละปีแต่ละเทื่อเฮาก็ต้องฟังคำแนะนำของเพิ่นมั่งนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดก่อนเกิดเก่า เกิดก่อนเฮาเนาะพี่น้อง ผู้เฮาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเฮาก็ฟังเพิ่นแหน่หั่นละ มื้อใดวันใด เพิ่นพาเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดไปตามเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดไปเบิ่งดูคุณยายห่อหมกอยู่พุ้นพี่น้อง ซ้อเขียวก็คั่วงาอยู่ว่าหั่นพี่น้อง เอาลองไปเบิ่งกันนะคะ
ยายพูดภาษาลาว
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายทำอะไรคะ
ห่อข้าวต้มจ้า โอ้ ขนมหมก
ห่อขนมหมก อันนี้บ่ค่ะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปใส่ข้าวสาก
จ้า ลางคนก็เฮ็ดข้าวต้ม
อ๋อ แล้วแต่สะดวกจะเฮ็ดอันใดแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ สิเฮ็ด
อ๋อ ค่ะ
ก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าพี่น้อง อันมันมีไส้ อันไส้พร้อมดีเนาะ อันนี้ไส้บักพร้าว ปนน้ำตาล ปนบักถั่วดิน ปนงาเนาะพี่น้อง ได้เบิดค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล บักพร้าว งา บักถั่วดินเนาะพี่น้อง ถั่วลิสงอะนะ อันนี้คือสาคูบ่ค่ะคุณยาย
จ้า
เขียวๆ นี่คือเม็ดสาคูเนาะ แต่สมัยแต่กี้แต่ก่อนเขาเจ้าเอาอันนั้นเด้เนาะ อันแป้งข้าวเหนียวเด้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ค่ะ
แล้วมีดตัด
นี่ดิ มีดตัดคืออะไร เหมือนน้องพุทโธถามมันบ่ <laughs> พี่น้อง คุณยายเพิ่นห่อค่ะ ห่อแล้วก็มาตัดเนาะ เบิ่งพิธีการเฮ็ดของคุณยายนะคะ แต่ว่ายายผู้นี้บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ถืกเลขดูดูดินะคะ ถืกเลขดูอีหลีพี่น้อง จักได้เลขมาแต่ไส ทั้งได้ยินข่าวว่าเฮ็ดเลขได้พร้อมพุ้นเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง แต่ว่างวดนี้จักเพิ่นได้ไป จักเพิ่นเฮ็ดแล้วยังเนาะพี่น้อง
แต่หลักหน่วยนะจ้า
โอ้ เพิ่นนั่นเห็นบ่ ทำท่าแหย่ซื่อก็ได้อีหลีละเลขหน่วยพี่น้อง หลักหน่วยว่าซั่น
หลักหน่วยมี 9 มี 3 มี 7 มี 6 มี 0 มี 4
397604 397604 อยู่ในหลักหน่วยว่าซั่นพี่น้อง แม่นบ่ จำได้บ่
สาม สี่ เออ ถูก ถูก
จำได้บ่พี่น้อง ซ้อเขียวเว้าอยู่หั่น ทวนเอาเด้อ <laughs> ลืมแล้ว มันบ่ได้จดพี่น้อง เลขหลักหน่วยคุณยายนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวฟัง
มี 9 มี 3 มี 7 มี 6 มี 0 มี 4
ค่ะ
หลักหน่วยบางครั้งมันก็มาทั้งคู่เลย
โอ้ บางทีก็กอดคอรัดกันมา ใช่บ่คุณยาย
ใช่
เออ
มาก็เข้าทั้งคู่เลย
ค่ะ เข้าทั้งคู่ ถืกจักงวดติดแล้วก็ค่ะ คุณยาย
มาหลายงวดแล้วค่ะ เลขหลักหน่วยบ่พลาดจักเทื่อ
บุ้ย หลักหน่วยบ่เคยพลาดว่าซั่นค่ะพี่น้อง
สองเทื่อ
นั่น เห็นไหมพี่น้อง เซียนเลขบ่อยู่ไกลเฮาดิ อยู่ใกล้ๆ จั่นจ้อหนึ่งดิ แต่ว่าบาดที่นี่พี่น้อง ได้ทั้งบุญข้าวสาก ได้ทั้งตัวเลขแนวทางแล้วบาดนี้ เฮาอยากรู้วิธีเฮ็ดอยู่ดิเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ขนมหมกหั้นนะ ผู้บ่รู้ก็บ่รู้เดิเนาะพี่น้อง เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะ เห็นบ่นี่ พิธีห่อพี่น้อง ก่อนจะเอามาห่อจั่งซี้ สาคูเฮ็ดจั่งใดค่ะคุณแม่
เอาน้ำใส่จ้า คันอยากมันหอมก็ปั่นใบเตย
หั่น พี่น้อง เฮ็ดเป็นน้ำใบเตยมาแช่
มาแช่แล้วให้มันพอดีแล้ว เฮาก็เอามาห่อคือเห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
จ้า โอ้ ยายก็บ่เก่งดอก
ค่ะ ที่แรกมันก็เขียวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าอยากให้เขียวแล้วก็อยากให้มีกลิ่นหอมก็คือปั่นเอาน้ำใบเตยเนาะมาแช่
จ้ะ มาแช่
แช่น้ำหลายปานใดค่ะคุณยายต่อห่อหนึ่งนี่
ก็ประมาณสองแก้วนี่แหละค่ะ ย่านกับแก้วครึ่งนี่แหละ ประมาณนี้แหละค่ะ
สองแก้ว แก้วครึ่ง เอาท่วมพอดีนี่บ่ค่ะ
จ้า
ประมาณนั้นเนาะกะว่ามันอืดขึ้นมาเนาะ
พอดี ก็พอดี
ค่ะ นั่นก็ได้เป็นห่อหมกแล้วพี่น้อง หั่น เห็นบ่ แล้วก็เอาใส่นำบัดนี้พี่น้อง เออ ใส่นี่ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็ค้างไฟให้น้ำตาลละลายจักหน่อย เพราะมันเหนียวติดกันเนาะพี่น้อง นี่คือวิธีการเฮ็ดนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขูดก่อนเด้ บ่แม่นใส่เป็นหน่วยเด้ บักพร้าวก็ได้ <laughs> บักถั่วดินก็ต้องคั่วซะก่อนเด้ บ่แม่นเอาหน่วยดิบๆมาลงเด้พี่น้อง คั่วให้มันสุกซะก่อนแล้วค่อยมาตำนะคะพี่น้อง แล้วก็งามาคั่วลงนำกันเนาะ นี่ก็คือฝีมือการทำขนมหมกบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง เอามาฝากเป็นบรรยากาศกันนะคะ อันข้าวสากนี่เขาหมายถึงหยังบัดนี้คุณแม่ บุญข้าวสากเฮา
ข้าวสากเพิ่นก็เอิ้นข้าวสากนั่นล่ะ
เป็นบุญประจำปีบ่คะ
บุญประจำปี เดือน 10 เพิ่นว่าให้ผีบ่มีญาติกับ
ค่ะ
ญาติที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
สิล่ะจ้า พี่น้องทั้งหลาย
ค่ะ อันนี้เบิ่งวิธีการห่อขนมหมกคุณยายค่ะพี่น้อง กะซัวกันไปนำนี่ล่ะ เป็นบุญประจำปีของบุญเดือน 10 เนาะ
แต่พ่อแต่แม่ ค่ะ เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปซั่นละ หาคือเพิ่นว่า
เออ
ตายไป ย้านบ่ได้กิน
ย้านมันคือนิยายเนาะ
ค่ะ
อันที่ว่าแม่มาเลียใบตองหั่นแม่นอันเดียวกันบ่ค่ะคุณยาย
จ้า บุญ ข้าวสากนั่นน่ะจ้า
ค่ะ ที่ว่าแม่ออกมารับบุญข้าวสาก ที่ผู้ที่เพิ่นตายล่วงลับไปแล้วออกมารับข้าวสาก บ่มีพี่มีน้องเฮ็ดให้
จ้า
ก็เลยบ่ได้หยังแม่นบ่ บ่ได้กินหยัง ได้เลียใบตองแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้กินหยังแหล้ว เพราะว่า ค่ะ บ่ได้เฮ็ดไว้
เออ แต่ว่าผลบุญนี่เฮาเฮ็ดไว้แล้ว เฮาตายไปเฮาไปได้กินในส่วนนี้แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นก็ว่าได้กินนะจ้า แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ได้ เฮาก็เฮ็ดไปตามประเพณีนั่นน่ะ
ค่ะ บ่จำเป็นต้องรอลูกเฮ็ดให้ก็ได้แม่นบ่ ถ้าเฮาเฮ็ดไว้แล้วล่วงลับไป เฮาก็ไปรับเอานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ตายไปฮะ
ค่ะ
บ่ได้ไปวัดไปวา
ค่ะ ก็เฮ็ดเพื่อตัวเองเนาะ
จ้า
ค่ะ นี่ก็คือผลบุญผลกุศลเนาะพี่น้อง ไม่มีใครรู้วันตาย รู้แต่วันเกิดนะคะ เฮ็ดกินเฮ็ดทานไปนำค่ะ เอา จังใดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมตัวเลขหลักหน่วยของคุณยายเด้อพี่น้อง ลางเทื่อก็กอดคอรัดกันมา ฉายาแตกทุกงวด ผู้นี้ถืกบ่ธรรมดาพี่น้อง แอดมินช่องอื่นว่าจะมาถ่ายเพิ่นบ่ได้ถ่ายจักเทื่อค่ะ เพราะว่าคุณยายเพิ่นยากหลาย บ่ได้อยู่เฮือนจักเทื่อ <laughs> ค่ะ ค่ะ แอดช่องอื่นบ่มาค่ะ พี่น้องเพิ่นบ่เห็น เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็บ่เห็น เพิ่นเลยเซามาบัดนี้ <laughs> มื้อนี้ซ้อเขียวถือว่ามีโอกาสดีมาให้ มาเยี่ยมยามถามข่าวก็ได้ตัวเลขแนวทางไปนำเนาะ ได้ผลงานการห่อขนมหมกไปพร้อมค่ะ พี่น้อง ของบุญประจำปี ไผบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวลุงส่งค่ะ หวยลาวพัฒนาลุงส่งงวดวันที่ 16 กันยายน 67 กันได้เลยจ้า พี่น้องคะ ก็มาสรุปหวยลาวของคุณลุงส่งนะคะ 16 กันยายน 67 วิ่ง 6 และ 7 บนล่างนะคะ จับคู่เด่นนะคะ 71 76 96 73 นะคะ ส่วนคู่รองก็ 46 และ 72 นะคะ ชุด 3 ตัวแตกนะคะ 076 073 296 271 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ทวนให้จะๆ เลยนะคะพี่น้อง หลังจากแตกแล้วแตกอีกนะคะพี่น้อง แตกแบบไม่หยุดไม่ยั้งนะคะพี่น้อง ที่ผ่านมานะคะ งวดบางหันหลุดค่ะพี่น้อง อาจารย์เคยแตกฮอดสามตัวแตก สี่ตัวแตกนะคะ ขอให้พี่น้องพิจารณานะคะ ตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งนะคะ หวยลาวพัฒนาลุงส่งนะคะ 16 กันยายน 67 นะคะ วิ่ง 6 และ 7 บนล่างนะคะ จับคู่เด่น 71 76 96 73 นะคะ คู่รอง 46 72 ส่วนจับคู่ 3 ตัวก็ 706 073 296 271 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งในงวดนี้นะคะ อาจารย์ก็ว่ามั่นใจสุดๆ คือกันล่ะค่ะพี่น้อง จั่งค่อยลงมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ งวด 16 กันยายนนะคะพี่น้อง แต่ซ้อเขียวจะบอกอย่างหนึ่งเด้อ คันผู้ใดเล่นหวยลาว ถ้ารัฐบาลไทยออกตัวใดให้ซื้อตัวนั้นนำแน่เด้อพี่น้อง อันนี้บอกกล่าวเล่าสิบกันให้ฟังนะคะ เพราะว่าให้เป็นแนวทางซื่อๆ ดอก แนะนำกันให้ฟังอันว่าเลขมันเคยออกจั่งซั้นแหมพี่น้อง ซ้อเขียวก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะ เอาลองพิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับหวยลาวลุงส่ง 16 กันยายน วิ่ง 6 และ 7 บนล่าง จับคู่เด่น 71 76 96 73 คู่รอง 46 72 จับคู่ 3 ตัวแตก 076 073 296 271 ค่ะพี่น้อง อ่ะ พิจารณาแคปหน้าจอเรียบร้อย ซ้อเขียวก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีชัยกันสู่คู่สู่คน สวัสดีค่ะ